เมืองลับแลบนถ้ำเขาพระ ผมนั้นเคยเล่าเรื่องประเภทผีสางในป่าบริเวณเขาพระเนี่ยไปแล้วหลายเรื่องด้วยกัน ยังไม่เคยเล่าเรื่องแปลกๆไม่น่าเชื่อสำหรับ คนยุคนี้ให้ท่านฟัง บนยอดเขาแห่งนี้มีเรื่องราวเหลือเชื่อจริงๆ แต่ก็เป็นเรื่องจริง สมัยคุณแม่ผมนั้นยังเป็นสาว ประมาณสัก90กว่าปีมาแล้ว ตัวผมนั้นสมัยนั้นยังเป็นวัยรุ่นก็เคยขึ้นไปดูเหมือนกัน แต่เป็นตอนนี้คงขึ้นไม่ไหวแล้วล่ะเพราะมันสูงมากอีกทั้งยังชันด้วย ถ้ำเมืองลับแลอยู่บนยอดทาง ด้านซ้ายมือที่หวาแหว่ง ที่หน้าปากถ้ำมีก้อนหินสีแดงมองแล้วเห็นแต่ไกล สมัยที่ผมเป็นเด็กเคยขึ้นไปกับพี่ชายที่หน้าปากถ้ำมีแกลบเม็ดใหญ่ๆเนี่ยตกอยู่เกลื่อนกลาดไปหมด แต่ที่ถ้ำนั้นปิดไปแล้วไม่รู้ว่าแกลบมันมาจากไหน เป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากๆหรือว่าคนเมืองลับแลจะเอาออกมาทิ้ง หลังจากที่ตำข้าวแล้ว ผมยังนึกไม่ออกจนบัดนี้ ว่ามันมาจากไหน ถ้าไม่ใช่คนเมืองลับแลในถ้ำจะเอาออกมาทิ้ง คงไม่ใช่ชาวบ้านข้างล่างอุตรินำขึ้นไปทิ้งไว้แน่ ตอนคุณแม่ผมยังเป็นสาวเคยเห็นคนแปลกแปลกหน้าเนี่ย มาจากถ้ำ สมัยนั้นไม่มีคนอยู่แถวชายเขาหรอก จึงเข้าใจว่า จะเป็นชาวเมืองลับแลนี่แหละ คุณแม่เล่าว่าในวันนักขัตฤกษ์เนี่ยจะมีเสียงมโหรีดังลงมา แล้วก็มีชาวบ้านขึ้นไปขอหยิบยืมพวกภาชนะมาใช้สอย แล้วก็ไม่ค่อยเอาคืน ไม่ยอมส่งคืน คุณแม่เล่าว่าเคยมีบรรพบุรุษของคนรู้จักคนหนึ่ง ชื่อตาชุ่ม หลงเข้าไปในเมืองลับแล พบบุคคลมากมาย ชาวลับแลเนี่ยใจดี ให้การต้อนรับขับสู้ด้วยน้ำใจไมตรี พักอยู่หลายสิบปีด้วยกัน เพราะว่าความสุขสบายนั่นเอง จนคนทางบ้านเข้าใจว่าตาชุ่มคงเสียชีวิตไปแล้ว แต่จู่ๆวันหนึ่ง ตาชุ่มก็โผล่มา ในย่ามนั้นก็มีของฝากจากชาวบ้านเมืองลับแล สั่งห้ามเปิดดูกลางทางด้วยนะ กลับถึงบ้านก็เปิดดู เมื่อตาชุ่มเปิดดูตาชุ่มก็เบิกตาโพลงเชียว เช่นเดียวกับคนในครอบครัวของทุกคน เพราะว่าเป็นสายสร้อยทองคำเส้นใหญ่ ตาชุ่มนึกไม่ถึง ตอนที่ชาวลับแลมอบให้นั้น เห็นไม่ถนัดตา คิดว่าเป็นขมิ้นเกือบจะโยนทิ้งกลางทางหลายครั้งแล้ว แต่เมื่อเป็นน้ำใจของพวกเขา ตาชุ่มก็ทนนำกลับบ้าน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง นี่ก็คือเรื่องเมืองลับแลบนถ้ำเขาพระ ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันคราวหน้า จะมีเรื่องแปลกๆมาเล่าสู่กันฟังอีก ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องจริงๆทั้งนั้นแหละครับ สวัสดีครับ